สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับเกียร์ ฟอเวิร์ด ครับโอ้โห วันนี้ยิ่งใหญ่อีกแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ครับแนวทางที่วางไว้ให้หนึ่งตัวชัวร์จัดอย่างที่บอกไปนะครับก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถล่มสี่ประตูต่อหนึ่งเลยยินดีกับเพื่อนที่ไว้ใจกันและตามกันไปด้วยแล้วกันครับและสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวนะครับเมื่อคืนนี้หวานจัดๆอีกแล้วครับอัลบั้มครับฟินกันมาห้าวันติดเข้าไปแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ วี ไอ พี มาครบเลยนะครับ วี ไอ พี ยู ซี แอล อย่างแมนซิตี้นะฮะมีรับกินนะครับรับกินเนี่ยให้ไปทางบ้านของเอ่อบอลรัสเซียนะครับให้ไปทางด้านของเจ้าถิ่นนะคู่ของเอ่อ ซี เอส เค มอสโกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับที่ให้เป็น วี ไอ พี บอลเช้าคือ Red Bull Bragantino นะครับแล้วก็ยังไม่พออีกนะมี วี ไอ พี ติดดาวนะให้ไปทางด้านของเรเนซองเดอเบอร์กาเน่นะครับเป็นบอลโมร็อกโกนะฮะก็ฟินกันไปเต็มระเบียบเลยนะครับยินดีด้วยแล้วกันอัลบั้มอีกหนึ่งชุดนะครับโอ้โหนะครับไม่รู้จะหวานยังไงแล้วนะครับวันนี้ผมมีหนึ่งคู่ที่น่าเชียร์มาฝากเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากได้เพิ่มเติมอยากได้แนวทางพิเศษพิเศษเหมือนที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ไปตามได้ในบ้านของผมแล้วกันนะผมจะวางไว้ให้ทุกวันนะครับอ่ะง่ายๆเลยนะทุกคนอย่าลืมนะก็คือปัดขวาไปหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ไปเพิ่มเพื่อนอ่ะมาเจอกันได้นะครับมามาเริ่มกันดีกว่าครับมากันที่หนึ่งตัวโชว์จัดในค่ำคืนนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปที่คู่นี้เลยครับเป็นทางด้านของยูโรป้าลีกนะครับคู่ระหว่างทางด้านของเฟเนบาเช่นะครับวันนี้บุกเยือนทางด้านของวิคตอเรีย พัลเซ่นนะครับโดยที่วันนี้พัลเซ่นเจ้าถิ่นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นทีมที่มีผลงานที่ดีมากในช่วงนี้นะเป็นทีมดังจากเช็กนะเอาจริงๆผลงานเกมที่แล้วเนี่ยบุกชนะโรม่ามาได้ด้วยนะครับแล้วก็ผลงานห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดห้านัดเลยนะครับในขณะที่เฟเนบาเช่ครับผลงานร้อนแรงเช่นกันนะครับพวกเขามีฟอร์มที่ใช้ได้นะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาก็ชนะได้ถึงสี่นะมีเสมอเกมเดียวเป็นเกมที่เจอซัมซันสปอร์นะครับมีเกมในรายการนี้ครับก่อนหน้านี้เปิดบ้านชนะสตุตการ์ดได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสถิติที่เขาเจอกันมาครับต้องย้อนหลังกลับไปในปี สองพันสิบสาม นะครับก็จะเป็นในด้านของเอ่อการเสมอกันในบ้านของเฟเนนะครับแล้วการที่เฟเนบุกไปเยือนเนี่ยชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่สูสีนะสำหรับผมมองว่าสูสี แต่เกมวันนี้ครับถ้าในมุมมองของผมนะ คู่นี้จะเป็นคู่ที่แน่นอนแหละผมว่าสูสีก็จริงแต่ปีนี้เฟเนบาเช่ไม่ธรรมดานะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นในเรื่องของขุมกำลังนะฮะเฟเนได้เสริมผู้เล่นหลักๆมามากมายนะครับก็ต้องบอกว่าปีนี้จอห์นดูรันนะครับอาจจะมีโอกาสนะครับที่ทำประตูได้เยอะด้วยนะครับรวมไปถึงเอนเนสซอรี่นะครับวันนี้หกตัวเป้ามีโอกาสได้ลงสนามนะครับส่วนพาวเซนเองนะครับวันนี้ทางด้านของยีรี่ปานอสนะครับยังมีอาการป่วยอยู่นะฮะแยนโคปิชนะครับก็เจ็บเข่านะครับเอ่อทางด้านของมาเตวีต้านะครับก็ยังเจ็บที่ข้อเท้าอยู่ลงสนามไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงความพร้อมนะ แน่นอนครับเฟเนร์บาเช่พร้อมกว่าจริงๆนะครับและบวกกับในเรื่องของกระแสวันนี้นะครับผมว่าในมุมมองของผมนะผมว่ากระแสแบบนี้เนี่ยเอ่อเป็นกระแสที่แบ่งรับแบ่งสู้ก็จริงนะครับถึงแม้จะมีการขยับลงบ้างก็จริงแต่แบบนี้เนี่ยยังไงเนี่ยมองเน้นๆได้เลยนะครับที่เฟเนบาเช่นะครับตามสูตรตามทรงครับยังไงคืนนี้เฟเนบาเช่นะครับจะบุกชนะวิคตอเรีย พัลเซ่นได้แน่นอนนะครับปิดประตูแพ้ไปได้เลยครับคู่นี้มีโอกาสสองมุมนั่นเองครับก็คือมุมเสมอและมุมเฟเนบาเช่บุกชนะมีแค่นี้เท่านั้นครับก็ฝากด้วยครับกับหนึ่งคู่ที่น่าเน้นในค่ำคืนนี้ใครอยากเน้นไปด้วยกันตามได้เลยนะครับแต่อย่างที่บอกครับอยากได้เพิ่มเติมแนวทางเน้นๆจัดหนักมากกว่านี้ไปตามในบ้านผมแล้วกันผมรับประกันความฟินรับประกันผลงานแน่นอนห้าวันติดไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอนครับมากันแบบเต็มข้อนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะฮะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ